แล้วขับรถ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าวันนี้ป้าอ้อยมาห้าเพื่อนๆนี่หัวอะไรอยู่เนี่ยเรียกไว้ก็หัวบอดล้นเรียราดไปหมดเลย <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมมาอีกแล้วฝนมันตกเมื่อกี้ก็เลยนั่งรอสักพักนึงให้ฝนมันหยุดโหวันนี้นั่งทำคลิปสบายแดดไม่ซ่อง ไอ้นี่ วันนี้ป้าอ้อยก็ส่งบอนซี่อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ไปได้9หลังเนาะเมื่อวาน11วันนี้ได้9เพื่อนๆเต็มที่เต็มพิกัดรีบ <laughs> รอนะจ๊ะใครที่นั่นมาก็รอเพื่อป้าอ้อย F เอ้ย F ป้าอ้อยแพ็คให้ทุกวันแน่ ตามคิวตามคิวจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีเรื่องมานำเสนอเรื่องอะไรวันนี้ก็จะพามาดูบอนซี่ที่เราป้าจอมไว้อะ ป้าจอมแล้วมันก็จะขึ้นออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เนี่ยว่าแหละ หยิบใกล้ๆนี่ก่อน นี่ไงเห็นป่ะที่ป้าอ้อยบอกป้าจอมแล้วมันจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นรูปร่างแบบนี้แหละเพื่อนๆมันจะขึ้นเป็นฝอยๆเป็นต้นๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแยกได้ คนที่เคยดูของป้าอ้อยมาแล้วป้าอ้อยก็จะมาทำให้ดูประมาณนี้ซ้ำๆเนาะเพื่อนก็จะเห็นของป้าอ้อยแล้วนี่อันนี้ก็มี5-6ต้น ถ้าเกิดแยกมันก็จะใหญ่กว่านี้นี่ป้าอ้อยไม่ได้แยกนะจ๊ะนี่มันไม่ได้แยกมันก็เลยยังอยู่เป็นฝ้อยแบบนี้เนาะ แต่วันนี้จะมาค่ายนะกระทั่งเนี่ยพอไม่มีบอนซี่ค่าย <laughs> ใครสนใจอันนี้มีนามว่าพญาไก่ซ่อนซี่หราชนี่เพื่อนๆใครอยากได้มี1มี5ต้นจ้ะในกระถางนี่ เป็นฟอร์มกอนี่นะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันวันนี้แหละเพราะว่าป้าอ้อยมีแม่เขาแล้ว แล้วแต่เนี้ยพอเราป้าจอมแล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นพุ่มๆแบบนั้นเนาะแล้วจอมที่ปาดก็นี่ไง นี่คือจอมบอนซี่ที่ปาดไว้แต่ไม่ใช่ต้นนั้นนะนี่ป้าอ้อยก็เอามาเอาของต้นอื่นมาให้เพราะว่านี้ก็คือพี่เสื้อสมุทร ที่ป้าอ้อยทำป้าจอมไปแล้วก็มีเนี่ยเพิ่งค่ายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ปะอาทิตย์แล้วเรื่องอาทิตย์ที่ก็มีคุณป้าหรือคุณตำรวจวะเอฟไปลืมไปแล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้วนั่นแหละมีคนท่ามเยอะอยู่แต่ก็ได้มันจากคุณป้าหรือไงเนาะป้าอ้อยก็โทษลืม ค่ายไปแล้วลูกเลยไม่ต้องแยกก็ให้ไปทางไอ้นี้เลยทั้งหัวแม่ หัวอะไรไปด้วยเลยเลยเนี่ยป้าอ้อยก็เลยจะเอาจอมาปลูก เราก็เนี่ยเอาชำไว้เอารวมกันก็ได้ที่เป็นหมายจอมป้าอ้อยก็เลยก็จะเอามาปลูกไม้เพื่อนๆ ปลูกไม้ได้เข้าก็จะสร้างหัวไม้นะเพื่อนๆแต่ป้าอ้อยก็จะไม่แนะนำอุ๊ยนี่ก็หัวบอนอยู่นะ <laughs> ทุกคนเอ๊ะดินนี่มีแต่หัวบอน <laughs> ไม่รู้หัวอะไรวะเลยเพื่อนๆนั่นแหละฟัง <laughs> รู้ว่าเนี่ยอุ๊ย ไอ้นี่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้หิน เนี่ยพอได้แบบเนี้ยเพื่อนเพื่อนก็ ไหนละช้อน โอ้โหช้อนอยู่นู้นไป <laughs> ป้าอ้อยไปเอาช้อนก็ แต่ละย่างก็เตรียมแล้วใช่ไหม นี่นะจ๊ะ พอเราชำไว้เห็นไหมชำไว้เพื่อนๆก็เนี่ยแงะ อันนี้คือไม้จอม พอป้าอ้อยเป็นคนฟังเองเนี่ยดูจอมทีเนี่ยแบนแต้ๆเห็นปะ เข้ากับแข้งแรงเนี่ยนี่คือจอมเราเอามาปลูกเข้าไม้จ้ะเพื่อนๆปลูกเข้าไม้เพื่อเขาจะสร้างหัว ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่มีเยอะแล้วอ่ะก็คือเราก็ปล่อยเข้าไปได้เลย ให้เขามีนอมีอะไรค่อยแยกนอแหละป้าอ้อยก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไม้จอมแล้วก็ไม่ต้องเอาเข้ามาไอ้นี้อีกหรอกจ้ะเพื่อนๆเอาให้เข้า พอมีนอแล้วเราจับแยกดีกว่าไม่ต้องเอาหัวเข้ามาผ้าแล้วเนาะ สำหรับป้าอ้อยอย่างนั้นแหละครั้งเดียวคือจบขนาดโจโฉป้าอ้อยยังไม่มาเอาเลยไม่เอาออกมาไอ้นี้เลย เลี้ยงเข้าจนเข้าให้เข้ามีนอแต่เข้าไม่มีอ่ะเข้าอย่างแทงในนี้อยู่แทงลอดแทงใบ นี่เสร็จเนี่ยเราก็มาปลูกอีกนี้ลอดแทงแล้วเนาะแข็งแรงอ่ะอันนี้มีหนาวพี่เสือสมุทรตอนนี้เพื่อนๆก็เอาไปตั้งไว้ ในล้มเรืออะไรแช่น้ำอะไรก็ข้องเพื่อนๆก็ปล่อยเข้าไปเลยแล้วก็เขียนว่าหมายจอมเพื่อนๆก็จะได้ไม่สับสน นี่คือต้นที่หนึ่งอันนี้คือต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง ทำไปเถอะเพื่อนๆบอกแล้วทำต้องปลูกทุกวันที่ป้าอ้อยก็ปลูกทุกวันแหละ ปลูกมันได้เยอะๆจะเป็นไม้จอมไม้หัวไม้อะไรก็ช่างทำทุกวันมันก็ได้ทุกวันเนาะ อันนี้คือไอ้นี่พระยาไก่อะไรเมื่อกี้ไก่ซ่อนซี่เหรอ อ่ะ พระยาเกษตรสงครามนี่ให้ประจับเพื่อนๆนี่ นี่ต้องใส่ชื่อแล้วเขียนไว้ด้วยจอมโอ๊ยจะได้ไม่ซับซ้นเวลาเราค่าย บางทีก็เพื่อนเราค่ายผิดค่ายถูก แรกๆป้าอ้อยคงมีพิษไปมั้งแหละขอโทษด้วยจริงๆเดี๋ยวต่อไปจะค่ายถูกแหละพอแยกให้หมดเลยเนี่ย นี่เรียบร้อยเท่านี้แหละเห็นป่ะเพื่อนๆเราก็ปล่อยให้เข้าเกิดมันเข้าไปอันนี้คือไม้จอมไม้จอมนี่ป้าอ้อยคือตัดทิ้งไปหมดเลยนะแล้วเข้างอขึ้นมาไหมนะจ๊ะ ล้มไปเลยไม่ใช่ว่าเป็นต้นเป็นจอมแล้วมาฟังไว้แล้วเข้าฝืนแล้วเข้างอกไหมเลยจ้ะ นี่เสร็จซ่องต้นอีต้นนี้มันยังเล็กอยู่ ก็ยังไม่ต้องไปขยับเข้าเพื่อนๆอันนี้เราก็ไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็กรณีที่3นี่ ยกมาไล่วันแหละที่ป้าอ้อยบอกว่าจะเอามาเขาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ขยายพันธุ์แล้วแหละ อันนี้คืออะไรนะ อินทราลังสั้นเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ พอแก่แล้วเขากัดซี่ซ้วยแบบนี้เนี่ยเขามีลูกเขามีน้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยเราก็แยกเขาได้เดี๋ยวป้าอ้อยจะทำให้ดู ไม่รู้ว่าหัวเขาใหญ่แค่ไหนนะแต่อยากได้ลูกเขาไง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเพื่อนๆอันนี้ยุตาประตูนะจ๊ะอินทราลังสั้น ไม่รู้ว่ามีหัวหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเอฟเข้ามาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาล้างรากดูเพื่อความแม่นยำไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เว็บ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  นี่ แวบๆอุ้ยเขาเป็นบอนมีหัวนะจ๊ะเขาเป็นบอนมีหัวจ้ะนี่หัวใหญ่ด้วยมีนอด้วย นี่มีนอด้วยเพื่อนๆเนี่ยเพราะนั้นเราก็แยกนอกก็คือปาดนอกตรงเนี้ยเราก็ไปปลูกใส่กระถาง4 นิ้วใส่ตู้อบนี่เดี๋ยวเราก็จะได้1ต้นส่วนต้นแม่เราปาดจอมเลยเพื่อนๆปาดจอมเราก็ฟังเป็นหัวก็จะออกมาเป็นพุ่มๆเหมือนเมื่อกี้อ่ะกระถาง8 นิ้วที่ป้าอ้อยให้ดูเนาะอ้าวเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะเอาเข้ามาปาดจอมแต่ก็จะไม่ทำให้เพื่อนๆดูหรอกเพราะว่าทำให้บ่อยแล้ว แล้วก็มีต้นนี้ <laughs> ต้นนี้คือหนุมานสืบมาค่ะสืบมันคาเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะเห็นนอป้าอ้อยก็จะมาปาดจอมนี่หรือไว้เมื่อวานนั่นแหละตัดต่อคลิปไปแหละไม่รู้กล้องมันเป็นอะไรก็เลยไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี้คือเท้าทศรสเนี่ย เห็นปะอันนี้คือจอมเนี่ยป้าอ้อยก็ซื้อมาเนี่ยเห็นปะมันเป็นจอมเพื่อนๆเนี่ย จอมอย่างนี้เนี่ยที่ป้าอ้อยทำป้าอ้อยก็ตัดอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาเข้าปลูกไม้แต่เนี้ยก็รอให้นอกเขาเกิดเนี่ยนอกเขาเกิดเข้าอะไรเราก็ไม่ต้องไปเอาชำไว้ก่อนก็ได้รวมๆกันไว้แล้วไล่ต้นตั้งเขียนชื่อไว้ด้วยนะปักคู่กันไว้ เท่านั้นเองแหละเพื่อนๆเนาะที่เป็นจอมเราก็ให้เขาเกิดเอาไว้แยกนอกเอาเราไม่ปล่อยเราไม่ต้องไปเอาหัวเขาหรอกเพื่อนๆพอถ้าหัวเข้าข้างล่างเนี่ยถ้าเขาไม่มีตาเคี้ยวให้เรามันก็ไม่มีหรอกมันจะมามียุตำนี้เท่านั้นแหละป้าอ้อยเคยทำแล้วเพราะว่าตรงนี้มันก็เน่าที่เขาข้าวเนี่ยมันเน่านะ จะใครจะเป็นเหมือนป้าอ้อยบ้างไม่รู้เพราะฉะนั้นจอมป้าอ้อยไม่แนะนำให้เอามาผ้าต่อให้แนะนำแงะนอเอาเนาะเพื่อนๆเนาะทำแบบเนี้ยแล้วก็ไปใส่ปลูกเพาะไว้ ไอ้ซองต้นนี้ป้าอ้อยขอเก็บก่อนเดี๋ยวพอเสร็จคลิปป้าอ้อยค่อยมาปลูกเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเราก็มาค่ายบอนซี่กันจ้ะเดี๋ยวเอาป้ายใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ป้าอ้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ <coughs> ที่เอฟบอนซี่ของป้าอ้อยเนาะเพราะบางอย่างก็เพื่อนๆก็อยากได้ต้นนี้ต้นนั้นต้นนี้มันมีกระถางเดียว นั่นแหละใช้ก็บอกเลยว่ามีกระถางเดียวถ้าใครซื้อบอนซี่ป้าอ้อย ก็ ต้องให้สิทธิ์คนที่เข้าเอฟก้อนนะจ๊ะไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันเนาะเอ้ยนั่นแหละมันสนุกดี <laughs> มันสนุกดีไง เอาไว้ F แข่งกันนั่นแหละจ้ะนี่มาเดี๋ยวเรามา ค่ายข้องกันดีกว่าโอ๊ะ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 ง่ายของ แต่ละอย่างไม่ส้มประกอบเลยไม่ขาเลย มาต้นที่หนึ่งเพื่อนๆต้นที่หนึ่งนี้มีนามว่านางมนโทเพื่อนๆเป็นหมายแยกนอกป้าอ้อยแยกเองแยกกับมือแบ่งให้คุณนาไปแล้วหนึ่งต้น คุณนาเข้าเอฟก้อนในต้นซ้วยไปนะซ้วยก็คือเท้ากันนี่เละหมายถึงว่า ใบเขาก็ใหญ่เหมือนกัน นี่แต่ต้นเล็กป้าอ้อยเลี้ยงต้อยเอาไว้ แต่ถ้าอาทิตย์หน้าเจอก็จะมาอีกถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ายดี นางมนโทกระทั่งนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่200 บาทนะจ๊ะเป็นไม้แยกนอกโอ๊ยจำไม่ได้นะว่าหัวใหญ่เปล่า ไม่ต้องถามไม่รู้ว่าลืมว่ะไม่ได้มอง ลืมไปแล้วแต่แยกนอกมาแต่ป้าอ้อยเอาต้นเล็กไว้ <coughs> นี่นางมนโท200 บาทเพื่อนๆใครจะรับก็200 บาทบอนซี่บางคนถามว่าโอ้โหป้าอ้อยทำไมอันนี้แพงเมื่อวานค่ายถูกเพื่อนๆดูหน้าหมายด้วยนะจ๊ะหน้าหมายใช่รับแพงค่ายแพงรับถูกค่ายถูกจ้ะถ้าทำเองจะค่ายถูก แต่ถ้าทำเองแล้วมันทำยากก็แพงก็บอกแล้วแหละแต่น้าหมาย เอาที่คนรับได้เราไม่มีดราม่ากันเนาะ ไม่มีดราม่าอะไรทั้งนั้นแต่ไม่มีล็อกบอกเองแม่ขาร้อนตัว <laughs> นางมนโท200 บาทอ่ะนี่โอ้โหใส่ตังเมนางมนโทเป็นบอนที่สวยมากนะแล้วก็บอนใบใหญ่ใบผิวจะใบผิวเพื่อนๆนี่นางมนโท ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง อึ๊บอยู่ไกลๆใกล้ๆมืออันนี้จะบอกว่าเป็นฟอร์มกอเพื่อนๆ อันนี้ สุระเส้นเพื่อนๆใครที่ยังไม่มีสุระเส้นจะเอาไป อะไรล่ะเขาเรียก เอาไปสะสมพูดไม่ค่อยจะถูกมันตื่นเต้นฝนมันตกไงกลัวทำคลิปไม่ได้กลัวไม่ได้ค่ายคล่องไม่มีตังค์ <laughs> สุรเส้นฟอร์มกอเพื่อนๆนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ สี่ทั้งต้นลูกแหละนับหมดสุรเส้นกอนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่300 บาทจ้านี่สุรเส้นเนาะ300 บาทสุรเส้น นี่นะจ๊ะ มีสี่ต้นเพื่อนๆ300 บาทคิดอ่ะต้นกี่สิบ สี่ สี่สี่16 สี่ห้า20นั่นคิดไม่ถูก แต่รู้ว่าเป็นสุรเส้น มีสี่ต้น300 บาทต้นละ80ประมาณนั้นเนาะ สุระเส้นไม่ถึงด้วย ถึงนั่นแหละ300 บาท ซื้อเยอะป้าอ้อยก็ลดพอเวลาป้าอ้อยคิดราคาเสร็จเป๊ะป้าอ้อยก็จะลดให้ทุกคนเลยนะจ๊ะยกเว้นกระถางเดียวบางทีกระถางเดียวก็เหมือนจะลดนะก็มีถ้าเป็นลูกค้าเคยสั่งโดยมากเนาะนี่นะจ๊ะสุรเส้น300 บาท ฟอร์มกอจะฟอร์มกอ ต่อไปทศกัณฐ์ ป๊าดอันนี้นอเนี่ยโอ้โหจะให้เพื่อนๆดูนี่นอนะ นี่นอทศกัณฐ์เห็นไหมนอใหญ่มากเลยไม่ต้องพูดว่าหัวแค่ไหนแล้วก็รู้ขนาดนี้เนี่ยบอน แก้แล้วก็ถึงจะบอกว่าแก้แล้วก็ถึงค่ายแผงดูลากสิเพื่อนๆ ทศกัณฐ์ ถ้าบอกมีหัวนี่คือมีจริง เพื่อนๆถ้าเกิดใครจะไปทำพันธุ์เขาบอกอ้อยเนี่ยได้นอนี้ก็โหเนี่ยแค่ดูนอดินอก็คือใหญ่ละเท้าตะเกียบแล้วนะไม่ใช่ไม้จิ้มฟันเห็นชัดไหมจ๊ะนอ ให้ดูนอได้เลย ทศกัณฐ์กระทั่งนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่270 บาททศกัณฐ์ ทศกัณฐ์270 270นี่ใครจะรับ ก็มี3ต้นแหละมี1นอมีต้นใหญ่มีต้นเล็ก3ต้น70 บาทเอ้ย270โอ้โหจะหัวใหญ่เนี่ย แล้วแต่นะใครไม่เอาก็นี่ให้ดูนอที่จะห้าบอกโกหกนี่ให้ประจักษ์270ทศกัณฐ์เลี้ยงไว้เถอะเพื่อนๆทศกัณฐ์นะไม่เสียไร่ ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ อันนี้มีนามว่าเท้าสัตลุงเพื่อนๆมีกระถางเดียวนะดูก้อนได้ก่อน ให้สิทธิ์คนเอาก่อนเขาบอกเป็นไม้แยกนอแม่ค้าคงไม่ลอกป้าอ้อยแล้วมั้งป้าอ้อยก็ไม่รู้นะว่ามีหัวไม่มีหัวถ้าดูทรงอะมันมีหัวไม่น่าจะหมายจอมเพราะว่าซื้อของเข้าประจำห้องน้องคนนี้ ทดไม่ใช่ทดเท้าสัตลุงต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่250 บาท ใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะอันนี้ใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆให้ดูเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวข้อผูกสักนิดนึงฝนมันโตกับมันทาง ชิวบ นี่ เท้าสัตลุงเริ่มกัดซี่แล้วเพื่อนๆใบผิวแล้ว ก้านดำ ข้องแท้แน่นอนไม่ต้องห่วง เท้าสัตลุงต้นนี้250 บาทเพื่อนๆ เป็นไม้แยกนอกนะจ๊ะเท้าสัตลุง250จ้า ใครจะรับก็โทรและทักห้าป้าอ้อยได้เลยบอนเก้าเก็บไว้โทร นี่อันนี้มีหัวแล้วถ้าดูทรงนี่เห็นเปล่ามีหัวแล้วโอ้โหต้นใหญ่เพื่อนๆแค่ลำโคนตรงนี้ก็เนี่ยซ่องการก็เท่ากับไอ้นี้หนึ่งอันแหละเห็นไหมจ๊ะ เท้าสัตลุงเนาะ250 บาท อ้าวอันนี้ฟอร์มกอ นางสว่าหะ นางสว่าหะเป็นใครแม่หนุมานไหมใช่ป่ะ จะว่าไปเขาบอกว่าไม่มีแล้วแต่ก้อนเยอะมากเลยค่ายกินไม่เลือดสักต้น มันค่ายดิบค่ายดีค่ายโอ้โหระเบิดระเบ้อมันจะเลือดต้นนึงหรือยังไงจำไม่ได้อันนี้ฟอร์มกอนะจ๊ะ เดี๋ยวข้อดูก่อน โอ้โห เมื่อมีเพียนิดหน่อย เดี๋ยวคืนนี้ต้องแช่น้ำสักหน่อยแหละ นางสว่าหะกอนี้มีต้นแม่นะอันนี้คือต้นแม่แล้วก็มีลูกซ่องต้นจะนางสว่าหะเพื่อนๆนางสว่าหะกอนี้ใครจะรับบอกว่าข้อที่300 บาท3 ต้น3 ต้น300 บาทเพื่อนๆนางสว่าหะ ฟอร์มกอจ้าฟอร์มกอ เพื่อนๆไปถึงก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่านะรู้เข้านะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นางสว่าหะ300 บาท เว็บ เว็บนี่ให้ดูชัดๆแม่หนุมานนะจ๊ะใช่ไหมใช่สิกับผาผาย ใช่ปะจะก่อเกิดหนุมานลิงน้อย แล้วก็เกิดลิงเป็นดงดงนางสว่าหะ300 บาทมี3 ต้นต้นแม่1ต้นลูก2นางสว่าหะอยู่ตับรามเกียรติ์300 บาท ไม่ค่อยมีแล้วนะจ๊ะไม่ค่อยมีแล้วนะจ๊ะต้นนี้ค่ายไม่ได้ไม่เสียใจ เลี้ยงเอง เลี้ยงเองแต่เขาบอกว่ามีต้นนึงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ยไอ้ต้นเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ลืมชื่อมันวันนั้นอะที่ป้าอ้อยค่ายไปอะแหละ พ่อขามันบอกจำชื่อไม่ได้ป้า พ่อขาจำไม่ได้แต่กูคนค่ายจะจำได้ไหม แต่มันเป็นบอนมีชื่อเป็นบอนพวกบอนแรบอนอะไรของเขานี้นะจ๊ะเอาที่รับได้นะจ๊ะใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเอา220ก็ได้ 230วันนั้นเมื่อใคร230 230 บางทีแม่ค้าก็จำผิดจำถูกอันนี้มีหัวแน่นอนมาใหญ่แข็งแรงแล้วจ้ะ ใครเนาะดูคลิปตั้งแต่วันไหนก็เกตฟอร์มก่อค่ายหมดนานแล้วจ้ะ ก็เกตฟอร์มกอโอ้โหไปตั้งแต่ปีมาวูแล้ว คลิปของป้าอ้อยมันวันต่อวัน แล้วป้าอ้อยก็มีอย่างละเล็กละน้อยอะจ๊ะมันไปแล้วป้าอ้อยยากค่ายป้าอ้อยไม่ห่วงหรอกจ้ะมันไม่มี เนี่ยใครจะรับ230 บาทจ้ะบอลลืมชื่อนะจะเขียนว่าลืมชื่อนะ เขามีชื่อแหละเพื่อนๆไปห้าชื่อเอา <laughs> แต่เขาบอกไม่ใช่หนะเมืองนนท์ ที่มันคล้ายๆกันอะไรไม่รู้ แม่ค้าก็ต้องบอกอย่างนี้แหละลืมชื่อ อย่าไป ตั้งชื่อให้เข้าเองเดี๋ยวมันจะมั่วลืมชื่อ230นี่เพื่อใครรู้ก็ไปนั้นเอาเอง230 บาทจะบอลลืมชื่อนี่ เห็นปะจ๊ะเขามีชื่อนะแต่ลืมชื่อ230ทำไม230เพราะเป็นบอนไซมีหัวแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถไปต่อได้เลยไงจ๊ะนะเพื่อนเพื่อนไปถึงยุบอะ <laughs> อันนี้ ลืมแต่ชื่อแหละ พรหมพิมานจ๊ะพรหมพิมานอันนี้มีซ่องต้นนะในหนึ่งกระถางซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ปออ้อยข้อที่250 บาทต้นละ125 บาทเพื่อนแพงตรงไหน ไม่แพงหรอก เป็นไซตั้งแม่จ๊ะพรหมพิมาน พรหมพิมาน โอ๊ยอะไร โอ๊ยหมดกัด พรหมพิมาน250จ้ะ นี่250เพื่อนๆนี่เห็นไหม250 บาท เพื่อนๆก็ไปไอ้นี้เอา แทงรอดมาไหมนะนี่ก็แทงนี่ก็แทงนะจ๊ะรอดทั้งนั้นเลยนี่ผมพิมาน250เท่ากับต้นละ125 บาทเอง นี่มัคควานว้าวนี่มัคควานใหญ่ๆสวยๆดุๆอย่างนี้มัคควานนี่แก้แล้วนะถ้าแก้แล้วลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นเราจะใบแชกเลย คุณหนาไหนนะเพิ่งจะมาสร้างป้าอ้อยรอบแรกนี่แหละได้ไปใบไม้ข้าวโพดออกมา <laughs> มีห้างซ่องแชกแบบนี้ยังม้วนอยู่เลยป้าอ้อยแพ็คเมื่อเช้ามีลูกหนึ่งต้นอันนี้มีหัวแน่นอนไม่ต้องพูดถึง กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเหมือนกันมัคควาน250 บาท ใส่ซ้วยใส่นั่นแหละใส่น้าเหรียงน้าสะส้ม มัคควานไม่ต้องเครียดหลังสั้นที่มันยาว250มัคควานก้านดำนะจ๊ะ ผมหรือซี่ก้านแดงเนาะนี่ให้ดู เนี่ยมัคควานหลังสั้นต้องออกมาแบบนี้จะข้าวเคี่ยวแดงอะไรอย่างนี้เลย มัคควานหลังสั้น ปึ๊บ ต่อไปจะเป็นกระถาง8 นิ้วเนาะ ทุกอย่างมีค่าจัดส่ง70 บาทเหมือนเดิมเมาที่70 บาทอึ๊บ ต้นที่หนึ่งอันนี้มีนาวาซี่ปาด ใครๆบอกโหป้าอ้อยนี่ขยันมาขาย4 บาทเอ้านี่แหละจะมาขายอยู่รอบเดียวหมดแล้วนะนี่เพื่อนๆเนี่ยดูเนี่ย มันเลี้ยงตั้งแต่เนี่ยป้าอ้อยผูกไปไว้จนมันเด้งออกจาก <laughs> เชือก เนี่ย ไม่ต้องผูกเห็นไหมยังสวยแต่ที่ป้าอ้อยผูกเวลาฝนตกนี่เพื่อนๆป้าอ้อยจะให้ดูบอนซี่ที่โอ๊ยหนามดีใส่ปาก บอนซี่ที่แข็งแรงอันนี้เลี้ยงมาโหตั้งแต่เด็กเลี้ยงต้อยจะตาย นี่เขาจะแข็งแรงแบบนี้แต่ข้อผูกน้อยกันฝนเนี่ยมันแฉะแบะ พอมาบอกค่ายแล้วฝนมันชอบตกด้วย <laughs> เสียราคา4 บาทกระถางนี้ฟอร์มกอนับ1นับ2นับ3มี4ต้น1ต้นแม่3ต้นลูกป้าอ้อยข้อที่300 บาทกระถาง อะไรนะกระถาง8 นิ้วเพื่อน คุ้มแล้ว300 บาท ต้นไม่ถึง100แถมได้หัวอีก300 บาทเลี้ยงมานานแล้วจ้ะ300เนาะ ข้อ300ที่รักจ้า หมดกระกัด หมดเยอะเยอะปีเนี่ยปกติบ้านป้าอ้อยไม่มีหมดปีนี้มันมาจากไหนไม่รู้นี่ซี่ปาดเริ่มกัดซี่แล้วนะโอ้โหสวยสวยสง่าผ้าเพย ต่อไป อันนี้พระยาไก่ซ่อนซี่หราชนี่เพื่อนๆพระยาไก่ซ่อนซี่หราชกระทั่งนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่300 บาทเหมือนกันจ้ะ ไม่ค่อยมีที่ไหน เขาเลี้ยงกันเคี้ยวๆป้าอ้อยเลี้ยงออกมารูปร่างเนี่ยไม่ค่อยมีที่ไหนที่เป็นซี่นี้ <laughs> ไม่รู้ประแพงภาษา ไม่ตอนที่ยังไม่ได้ป้าจอมันก็เคี้ยวเหมือนนั่นแหละเหมือนพญาไก่ซ่อนซี่หราชทั่วไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาซี่เนี่ยเพื่อนๆเอาเลเต้นะจ๊ะไม่ว่ากันเนาะ นี่นะจ๊ะ พญาไก่ซ่อนซี่หราช ป้าอ้อยข้อที่300เหมือนกันฟอร์มกอนะจ๊ะเมื่อกี้บอกแล้วมี5ต้นเนาะ300พญาไก่ซ่อนซี่หราชนี่นะจ๊ะไก่ซ่อนซี่หราช ต่อไป อันนี้โอ้ทั่วไปเลยเพชรพันล้านโอ้โหแต่ฟอร์มกอโอ้โหเพื่อนๆเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่กัดซี่กระทั่งย่ายป้าอ้อยยังไม่กัดเท่านี้ <laughs> เนี่ย ทำไมมันมากัดแต่กระทั่งเหล็กกระทั่งใหญ่ไส้โอ่งมังกรไม่กัดมันได้แต่เป็นเม็ดไอเนี้ย มันเป็นเม็ดเพชรนะมันไม่ยอมเป็นสีชมพูสักที อันนี้ก่อนะอันนี้ที่นิ่นแม่นะอันนี้ลูกทั้งหมดเลยอันนี้ก่อธรรมชาตินะเพื่อนๆเนี่ย เน้นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเพชรพันล้านกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทเหมือนกัน เอ้าก่อนเน้นๆเนี่ย เลี้ยงให้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลาย โอ้โหบอนซี่กว่าจะได้กว่าจะกัดเนี่ยเพื่อนๆก็นึกเอาเถอะ300 บาทจ้ะ เดี๋ยวก่อน ปลายมันเปียกน้ำฝนมันตกบอกว่าฝนมันตก300 บาท ไอ้แต๊บ หมดมันคุยหมดเลย นี่นะจ๊ะกอใหญ่ๆแน่นๆเลยเนี่ยแล้วก็โหไม่ได้พูกเลยนะ เลี้ยงบอนต้องเลี้ยงให้ได้แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยต้องมีความสุขอะถ้าบอนไปอย่างเงี้ยป้าอ้อยจะมีความสุขมากเลยถ้าบอนแล้วเอ็นเอเอ็นเอโอ้โห ปวดประสาทบางที ที่ป้าอ้อยไปซื้อมาจากตลาดนี่ถ้าไหนตั้งเด็ดๆโอ้โหอันไหนที่พอแบะแฉะป้าอ้อย มันจะปวดเฮด พูดมากเลย อ้าวอันนี้ก็โอ้โหกอธรรมชาติ จะเปลี่ยนกระทั่งแหละถ้ารุ่นนี้ค่ายไม่ได้นี่ตั้งจนลืมจนเหี่ยว <laughs> เนี่ยให้ดูกอเน้นๆเพื่อนๆพึ่งโพบ้างอะไรบ้างก็มีอันนี้เป็นบอนเก้าเลยเพื่อนๆใครยังไม่มีสะสมจะบอกว่าสวยมันนกหัสดายุนะถ้าแก่ ใบใหญ่สวยกัดซี่ซี่น้ำตาลซี่ขี้หมาเหมือนกันเลย อันนี้คือดาวเพียงดินไม่ใช่ดาวเคียงดินนะดาวเพียงดินป้าอ้อยจะบอกว่านับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นับ6นับ7 10กว่าต้น เพื่อนๆในกระถาง10กว่าต้นป้าอ้อยก็ข้อที่300เหมือนกันอันนี้อ่ะ ดาวเพียงดินเพื่อนๆ เป็นบอนเก้าเพื่อนๆบอนเก้าไม่ค่อยมีออกมาค่ายแล้วด้วยเนี่ยซี่ป้าดก็ไม่ค่อยมีจะว่าแบบพญาไก่ซ่อนซี่ฮาราป้าอ้อยยังไม่เคยมีใครมาค่าย ไม่มีนะ แต่วันนี้ป้าอ้อยจะมาค่ายที่300 บาททั้งหมดนี่เอาไปเลี้ยงให้สวยแล้วก็บอกแล้วบอนเสื้อบอนซี่คือที่เลือดจากเพื่อนๆนี่แหละกระทั่ง5 นิ้ว6 นิ้วป้าอ้อยก็จะไปใส่8 นิ้วก็เลี้ยงไว้จนมันสวย ป้าอ้อยก็เอามาค่ายบางกอบางต้นป้าอ้อยก็เลี้ยงมาต้องเป็นเวลา 3-4 เดือนบางกอก็เป็นครึ่งปีค่อนปีเพื่อนๆก็จะได้เป็นกอเนาะ เพื่อนๆก็เข้าใจนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยก็อยากจะแบบ จัดสรรบอนซี่ที่มันสวยๆแล้วก็มีคุณภาพดีส่งถึงมือเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงมือเพื่อนๆแล้วมันเรื่องหมดก็ <laughs> เขาบอกว่าบอนมันแก่ เพื่อนๆต้องทำใจสื่อป้าอ้อยก็ป้าอ้อยมันใส่แม่ผ่านใส่ตั้งแม่ทางนั้นจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยจ้ะแล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาจะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก้าทุกๆคนเลยเนาะขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ให้ความอุดหนุนและสนับสนุนป้าอ้อยโดยตลอดมานะจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขและโชคดีในทุกๆเรื่องเลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยถ้าพูดผิดพลังพลาดประการใดป้าอ้อยต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า